สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเที่ยวตามประสากรนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ตรงวงเวียน ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับผมร้านดังก็จะมีร้านน้ำเต้าหู้นะครับ กับ เจดาปลาลวกนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันต่อนะครับ ว่าวันนี้ ผมจะกินอะไรตอนเย็นนะฮะ นี่นะครับก็เป็นร้านน้ำเต้าหู้ชื่อดังนะครับ แล้วคนก็ต่อคิวซื้อเยอะเลยนะครับ แทนไปฝั่งนู้นนะครับ ก็คือเจดาปลาลวกนะครับ เป็นร้านข้าวต้มนะครับ คนก็มากินเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับเจดาปลาลวก บรรยากาศร้านก็เป็นประมาณนี้นะวันนี้ผมมารับประทานอาหาร เย็นที่ร้านเจดาปลาลวกนะครับ ร้านเจ้าดังของจังหวัดอุทัยนะครับ นี่ครับบริเวณบริการตรงร้านนะครับ นี่นะครับก็เมนูอาหารของร้านเจดาปลาลวกนะครับ ก็จะมีปลาลวกนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศของร้านเจดาปลาลวกนะครับ ร้านประจำจังหวัด อุทัยธานีนะครับ ร้านดังเลยนะครับ อันนี้ก็ มีต้มยำนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำแกงนะครับไปตรงนี้ก็ เป็นหมูผัดกับ ข้าวโพดแล้วก็ แครอทด้วยนะครับ แล้วก็มีปลาลวกนะครับ แล้วก็มี เครื่องพะโล้นะครับ แล้วก็มีปลาเนื้ออ่อน แล้วตรงนู้นก็เป็นจับฉ่ายนะครับ